ไอ้เรื่องน้ำเก๊กฮวยเนี่ยพูดตรงนะผมก็รู้นะว่ามันเป็น เครื่องดื่มที่จะทำให้เขาเรียกว่าอะไรดื่มดื่มเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้เราตัวใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้นนะน้ำหนักขึ้นนะ แต่ผมแม่งไม่รู้ทำยังไงอะแบบ ช่วงนี้ก็ยังอดใจไม่ไหวนะ เมื่อวานก็ทีนึงละนะครับประมาณว่ากำลังคิดอยู่กับตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้แม่งเราก็น้ำหนักขึ้นเยอะแล้วนะจะลองลดลดดูหน่อยไหมเพราะเวลากินจิบจิบน้ำเก๊กฮวยเนี่ยมันก็ต้องมีกับแกล้มอะไรนิดหน่อยใช่ไหมแต่ผมแม่งบางทีก็ไม่นิดอ่ะมันก็เยอะอ่ะก็เลยทำให้แบบ น้ำหนักขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับก็พยายามจะลดจะอะไรละ ปรากฏว่าประมาณห้าทุ่มยี่สิบนะครับก่อนที่ ร้านสะดวกซื้อเขาจะปิดขายนะแม่งก็มีเสียงในหัวเขาแล้ว เมื่อวานไปเตะบอลมาก็แบบเออเฮ้ยเอาหน่อยดินิดนึงไม่เป็นไรหรอกอุตส่าห์ออกกำลังกายมา กินหน่อยไม่เป็นไรหรอกนะเพื่อคลายเส้นก่อนนอนอะไรประมาณเนี้ย อีกใจหนึ่งมันจะเป็นการต่อสู้ระหว่างอะไรนะเขาเรียกว่า angel กับ demon ใช่ไหมไอตัวดำกับตัวขาวในหัวแม่งทะเลาะกันอยู่บุ๊กบักบุ๊กบักบุ๊กบักบอกว่าไอ้นี่ก็บอกไปซื้อเธอไม่เป็นไรนะ ผ่อนคลายนะกินเพื่อคลายเส้นนิดนึงหลังเตะบอลมาสบายๆชิวๆอีกฝั่งนึงบอกมึงแม่งไปเตะบอลมาตั้งเยอะออกกำลังกายมาตั้งเยอะตั้งแยะจะไปกินอะไรแยะวะเสียดายเดี๋ยวน้ำหนักก็ขึ้นใช่ไหมเออคนเราแม่งจะต้องมี อ่า angel and demon ในตัวเองอะนะสายดำกับสายขาวแม่งก็จะทะเลาะกันอยู่แล้วสุดท้ายผมแม่งก็แพ้แพ้ให้กับ demon ในตัวผมนะ